สวัสดีครับผมเรสสายเตมิสิกครับผมอยู่กับกีตาร์วินเทจสวยๆกันต่อนะ อ่าผมมีผมมีป้ายดำกับป้ายเขียวนะครับผมนี่สวยมากเลยเห็นไหมหน้าตาคล้ายๆกันนะครับผมตัวนี้จะเป็น เอฟ จี สองห้าศูนย์ เจ ป้ายดำตัวนี้จะเป็นหนึ่งหกศูนย์ป้ายเขียวนะครับผม รูปร่างหน้าตามันจะคล้ายๆกันนะครับผมอันนี้คือสอง สองรุ่นนี้จะเป็นปีเก่าลึกนะครับผมใครที่ชอบเนื้อเสียงออกสไตล์กีตาร์วินเทจปีเก่าต้องเล่นพวกตระกูลของป้ายดำหรือป้ายแดงหรือไม่ก็ป้ายเขียวนะครับผมเนื้อเสียงจะแตกต่างกับพวกป้ายส้มอย่างสิ้นเชิงเลยเนื้อเสียงดีมากเลยผมบอกไว้ก่อนผมเองก็ชื่นชอบเอ่อพวกตระกูลของป้ายพวกนี้เหมือนกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมมาดูตัวนี้ก่อนตัวนี้จะเป็นอ่าตามนี้เลยนะครับผม เอฟ จี สองห้าศูนย์ เจ ป้ายเขียวเอ่อป้ายดำนะครับผมเนื้อตัวมันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับผมนี่วินเทจวินเทจนะครับผมตัวนี้เสียงดีมากนะครับ โอเค อ่าริ้วรอยไม่ค่อยมีอะไรมากมายจะมีแค่ประมาณนี้เล็กๆน้อยๆนะครับผมเนี่ยอะไรประมาณนี้นะครับผมนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองนะครับประมาณนี้สวยนะตัวนี้โดยรวมแล้วสวยเลยตัวนี้เบอร์สูงหน่อยตัวนี้ราคาอยู่ที่ ห้าพันสามร้อย นะครับผมค่าส่งเหมือนเดิมเลยโอนเต็มหนึ่งร้อยแปดสิบกับปลายทางสองร้อยห้าสิบกรณีที่เก็บปลายทางก็เหมือนเดิมครับผมมัดจำห้าร้อยส่วนที่เหลือจ่ายหน้าบ้านได้เลยพวกเรียนไม่ต้องทักมานะไอ้พวกที่ให้ add ไลน์ไปนู่นนี่ไม่ไม่ต้องทักมาเลยนะครับผม <laughs> เจอเยอะเลยผมขี้เกียจบล็อกทิ้งมากเลยนะครับโอเคลูกบิดเดิมๆของมันเลยสวยมากนี่ลูกบิดวินเทจนะครับผมคอไม่มีริ้วรอยเลยตัวนี้คอสวยนะครับผม back and side จะเป็นมอฮอกกานีนะครับผมนี่โคตรเท่เลยนะครับเนื้อเสียงจะค่อนข้างที่จะอุ่นละมุนนะครับผม โอเคข้างๆไม่ค่อยมีริ้วรอยอะไรมากมายเท่าไหร่นะครับผมอ่ะตัวนี้ห้าสิบสามนะครับผมอ่ารายละเอียดการจัดส่งก็ตามที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้เลยมาเดี๋ยวเรามาดูตัวป้ายเขียวเห็นไหมมันจะแตกต่างกันเห็นไหม อ่าพวก pickguard อะไรพวกนี้แต่ละปีกีตาร์ผลิตออกมามันจะไม่เหมือนกันนะครับผมตัวนี้ก็ป้ายเขียวครับหัวคล้ายๆกันเลยนะครับผม นี่ลูกบิดฮะลูกบิดจะแตกต่างกันตัวนี้ตัวนี้วินเทจกว่าแต่ละปีลูกบิดมันจะไม่เหมือนกันแต่ละรุ่นลูกบิดจะไม่เหมือนกันนะครับผม <coughs> ตัวนี้สวยเลยนะครับผม สภาพดีตัวนี้ผมขึ้นสายเบอร์สิบให้ตัวนี้เล่นดีมากเลยทั้งจริงๆมันเล่นน่าเล่นทั้งสองตัวเมื่อคืนนั่งกินเบียร์ก็เนี่ยผมผมชอบชอบตัวนี้ผมชอบเนื้อเสียงกีตาร์แบบประมาณนี้เก่าๆวินเทจไม้แห้งๆนะครับผมโอเคตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นิดๆหน่อยๆอะไรประมาณนี้ผมเคยแจ้งไปแล้วแหละตัวนี้ผมเพิ่งมาเห็นนะเมื่อกี้เออเห็นรอยเห็นไหมเห็นรอยสติ๊กเกอร์เก่าไหมอ่าเนี่ยจริงๆถ้าไม่สังเกตจริงๆจะมองไม่เห็นเลยเมื่อกี้ก็เพิ่งจะเพิ่งจะไม่เห็นเมื่อกี้นี่เองแต่ก็ไม่เป็นไรไม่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 อย่าไปซีเรียสมันครับผมกีตาร์เราซื้อไปเล่นเราไม่ได้ซื้อไปวางโชว์นะครับโอเคอ่าข้างหน้าอ่าข้างหลังคอลักษณะประมาณนี้สวยเลยนะครับผม ก็จะมีตัวนี้นิดหน่อยตรงนี้สี่พันอ่าตรงนี้ตัวนี้ สี่พันห้าร้อย นะครับผมจะมีตรงนี้อ่ามีรอยถลอกบ้างนิดหน่อยนะครับผมอ่าแต่ข้างหลังนี่สวยเลย โอเคประมาณนี้นะครับผม สภาพดีนะสภาพดี ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผม ส่วนใหญ่ร้านผมอาจะคัดแต่ สภาพเป็นหลักเลยนะครับผม อ่ะก็ ห้าพันสามร้อย สี่พันห้าร้อย นะครับผมสนใจทักแชทส่วนตัวเข้ามาได้เลยหรือสะดวก add ไลน์ก็ add ไลน์กันเข้ามาให้สำหรับคนที่พร้อมแล้วก็ซื้อจริงเท่านั้นนะครับผมโอเคฝากด้วยนะครับขอบคุณมากครับ